เฮ้ยเมื่อกับจ้าทุราเพลเนี่ย ไปตายแล้วกู ไปลงไป กินน้ำนอนนะกูยียิบกันจะได้นะ
พี่แซมครับ
ครับ
ท่านกิติธรรมรัฐกิจพี่แซมจะโกรธกินไหมครับ
ไม่เกิดโกรธใครในชีวิตนี่น้องนิดนะ
จริงไหมครับ
จริง
จริงหรือ
เก่งสิ
แน่นะ
อันแน่สิ
ไม่ยั่วนะ
ไม่ยั่วดิ
ต้องอวดดี
จำอวดดิ
งั้นพี่ไป
ไปไอ้พรไป
คือพี่แซมไม่โกรธไหนนะ
ไม่โกรธ
อังกฤษจะถามว่าที่บ้านพี่แซมมันกับเข้าปากแว้งกันหมดตักบานไหม
เด็กมัน เด็กมันตามมีเหตุผล
ส่วนหมากปากจะไม่แว่งกับต่างบ้านหรอกเออ
แล้วทำไมอะครับ
นักไปต่างปากปลีน
มาตลกอย่าเล่นกับพวกปากเปรตมาเถอะนะ
กับตั้มนี่ไม่จะเคยลาฟอร์มเลย ก็ได้โลกูบาท
แม่เปรตจริงไอ้นี่
กูหน้าตาดีๆมาตั้งปากแว่งมา เกลียด
ใกล้ตัวไหมกับคืนนี้
ค่ายเพลงได้มึงตั้งมากูใกล้ อีจ้าความร่ำรวยกูเลย
แม่เฮ้ยตุ้งกี่บาท
บอก ทุกสิบบาทเลย
โอ้ตัวตุ้งสิบบาท
ยังในรถไกลเจอมั่งกูลงไปใกล้เลย
เราตุ้งซีนอย่างดีไหม
ซีนอย่างนี้กูเจอเครื่องซีนราคาไม่แก่บาทตรงบาท
โอ้เจอเครื่องซีนอย่างดี
เออ
เครื่องกี่บาท
สามบาท
ไอ้ได้เครื่องซีนสามบาท
เจียนแหละจน แม่ไม่ได้ใกล้อันนี้ก้าวล่มเหลาตัวกู ใกล้เจอมั่งตัวจะเดี๋ยวกูลงไปใกล้
อย่างนี้ใกล้จริงกูเล่นเล่น
กูใกล้จริงอันนี้ พี่น้องกับ
โจจม
จมโจ พี่น้องกับ
โจ
ต่ำเต้ามึง ไม่ต้องฟื้นเร่งไหนรองเลยเพลง ยึดกี่เวทีคืนนี้กูเหลือจักกี่นึง แน่แน่เล่นกี่ชิปแล้ว แน่แน่ฟื้นจีตัวเจ้าว่างที่เอาวันเหลา
โอ้จัดแหม่มร้อยเลย
เพื่อนก็ติดตั้งเดือนดูราว่าหน้ากูเห็นดูหลกนองไงหลกนองปักพร
กูเก้นดูหลกนองล่ะ
เห็นดูไม่ใจคืนเดียวนะ
ใช่
บางที่ฟ้าก็สองเดือนเห็นดูกู
แล้วกูเห็นดูหมาก
เห็นดูหมากแรงเลยปะนั้น แม่มรถบัสคือเน็ตแกล้งแล้ว
ไอ้แซมรถบัสกูกลัว
วันก่อนกูขึ้นเฟียวกางเกงเฟื่อยใช้ไปอ่านต่อไฟ
ซึ่ง
กับก้าวมาไม่พอดีคลองที่เคยขึ้นไปเคยรถบัสก็ พอได้จอดเคยเคยแจกเลือดก้อยไปอ่าน นี่แต่เดี๋ยวกูไม่ยานขึ้นรูเรื่องดูอับลื้อนะ
เอ้มาจากเรือหมู่บ้านแล้วลงไอ้เป็ด โจ
พี่น้องกับ
ครับ
โจจมไอ้เย้ย พี่น้องกับจมโจจวงต่อไปครับผม